ฉันมาแล้วเธอฉันเห็นคนถือมีดตรงนั้นน่ะ เย้ เย้ สาเย้ สาเย้ สาเพลงเนี่ยฮะ สะใจเวอร์วันนี้เราจะมารับบทบุปผาพิฆาตใน map Murder Mystery สอง พร้อม skin มีดแล้วก็ปืนดอกไม้สุดปัง จะสวยก็ต้องสวยแบบฆ่าได้นะคะ แต่กว่าจะได้เป็นผู้ล่าในแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเลือดตาแทบกระเด็น ต้องสุ่มกันเป็นบ้าคลั่งจนหัวร้อน แต่พอได้เป็นทีนึงนะคะ <laughs> มงลงเวอร์จะเลิศร้ายจะล่าไปได้กี่ kill ไปดูกันเลยค่ะ คือติดข้างขาคือกิฟเก๋อยู่เลยกามากคุณพี่ดูสิ <coughs> เป็น innocent หรอ โอ๊ย
Hi, everybody.
มึงไปทำอะไรกับร่างมึงมาเนี่ยทำไมตัวเล็กจัง สภาพพวกมึงแต่ละคนเนี่ยนะ อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับฉัน หมูเด้ง มันมีหมูแดงหมดแล้วเหรอ อย่ายุ่งกับฉันนะ ฉันไม่ทำอะไรให้แก โอเค ฉันรู้นะว่าหนึ่งในเนี้ยพวกเรามีคนเป็นแน่นอนแหละ แต่ว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปแอบกันโอเคปะแยกย้ายคนละทิศคนละทางเลย ใครวะ ใครวะ ยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้
Hello.
เธอไม่ใช่ใช่ไหม เธอไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ มันเป็นตัวอะไรเนี่ย แน่จริงก็จัดการฉันให้ได้สิโถเอ้ย เฮ้ยทำไมไอเตี้ยนี่มันวิ่งเร็วเฮ้ยแกได้ยินเสียงปะเฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วพวกเรา แกแกแอบแอบมองตรงนี้ดิแกแกได้ยินเสียงปะเมื่อกี้ฉันได้ยินแกได้ยินเสียงปะ ใครเป็นนะอุ้ย มานี่เร็ว everybody อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ตามฉันมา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  Oh my goodness Oh my god ผมขาวเป็นผมขาวเป็น ทุกคนนายอำเภออยู่ไหนวะนายอำเภอไม่มาช่วยกันเลย นายอำเภอ นายอำเภอ กดไม่ได้กดปิดไม่ได้เวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ๊ยแกเราขังมาได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละเธอเอาไงดีอะทุกคน I'm scared so scared กูกลัว ใครอะ อะไรวะเนี่ยหืมอย่าให้ถึงตาฉันบ้างแล้วกันนะ Oh my gosh โอ๊ยตกใจ หุยป้าแดง เฮ้ยใครวะมีแกะเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นข้างล่างจ้าทุกคน ว้าวว้าว มึงหรือเปล่า ว้ายกลัวมาก อย่าใครเข้าใกล้ฉันระยะห้าเมตรเอาอีเด็กเอาอีเด็กนี่ไปนะโอเค แกจะให้ฉันเหรอจ๊ะ มีคนอยู่ข้างบนค่ะทุกคน เธอแอบดูสถานการณ์เบื้องต้นดีกว่า ใครอะใครเป็นอะ ใครเป็นใครเป็น ใครเป็น ฮะ แกพูดแกยิงใครของแกเนี่ย ใครเป็น แอบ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 ไว้แอบไว้แอบไว้ ว้าว ว้าว อ๋อมาแล้วกูจะได้เป็น หาป้าแดงก่อน ป้าแดง ป้าแดงอยู่ใส โอเค อย่านะคะอย่า
แคทเธอรีนยิงมาสิ
อุ้ยโอเค มาไอเตี้ยไอเตี้ยเป็นนายพรานเว้ยโอเคฉันอยู่ข้างชีนั่นแหละปลอดภัยสุดละ อย่านะใครเอามีดขึ้นมาโดนแน่ ฉันรู้นะว่าในนี้มีคนเป็นแน่ๆอ่ะ อย่ามาแอบนะแกจะโดนบล็อกเนี่ยใครอ่ะเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
นี่ไงเสียงจากข้างนอกค่ะ
โอเคหุยแล้วเรา
สแกนคำค่ะ สแกนคำรปภ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเราอยู่ตรงนี้มันจะดีเหรอ ขอแอบดูหน่อยได้ปะ มีแม่ชีอีแม่ชีเป็นแน่ๆอีแม่ชีเป็นหรือเปล่าฮะใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ พี่อะไรอ่ะพี่อะไร หนูไม่ได้จัดการ แล้วใครทำว้าย ศพเพื่อนอยู่ตรงเนี้ย ฮะ
อ้าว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 
แกเป็นใช่ไหม นางหัวฟ้า
A few moments later.
อืม เราไม่อยากกินผิดตัว ว้าย เธอเธอไม่ได้เป็นใช่ไหมอย่าอยู่ใกล้ฉันเกินความจำเป็นนะฉันกลัวมากเส้นจังกูกลัว ตามมาค่ะได้ค่ะได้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 โอเคทุกคนเดี๋ยวฉันจะตามเซน่าไปก่อนนะ ชีน่าจะพาไปดูหลักฐานบางอย่าง ว้าย อะไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะชีตายยังอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นคะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะ แม่ชีเหรอ หรือว่าจะเป็นแม่ชี อันนี้คือใครอ่ะทุกคน แล้วโทษนะคะหัวใครอ่ะ ทางแคบมากเลยนะคะ อย่าเบียดขากันสิคะ อย่าขาเบียดกันได้ไหม โอเค อยู่ตรงนี้นะปลอดภัย เข้าใจปะ
ตรงนี้มีคนตาย
ไหน เฮ้ย อีหัวดำปะ แล้วใครทำอ่ะ ใครกันที่
ฆาตกรอยู่ในท่อแอร์หรือเปล่าทำไมข้างบนเห็นคนตายอีกเหรอ
ฮะ
หุย ตรงนี้หลายศพเลย
ว้าย เอาไงดีล่ะทุกคน เราต้องเดินไปแล้วใช่ไหม
อุ้ยพี่สองปืนพี่สอง
ไหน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 อะขอขอขอ
อยู่นี่อยู่นี่
โอเค
นี่
Let me do it bitch ถอยไปค่ะ ลงล่าง แน่สิมึงก็ออกมาสิ มา มาสิ แกเป็นหรือเปล่าแม่ชี ว้าย ไม่อย่าไม่อย่าอย่าอย่า ไม่อย่ายิงกูนะกูกลัวแล้วอีแม่ชีกูยังไม่นอนมึงก็รู้อยู่นี่นะมึงอยู่นี่สิเอ๊ะมึงก็ได้สิมึงก็อยู่ในนี้ให้กูสิ โอ้ยยังไม่นอนเลยเขายังไม่นอนเลยโอ้โหกูยิงพลาดเป็นร้อยดอกแล้วค่ะเรื่องจริงผ่านซะ นาย ฉันเป็นนายอำเภอ เป็นหรือเปล่า ทำไมทำไมมีแต่คนแต่งตัวบ้าๆบอๆอย่านะอย่านะใครเป็นไปจัดการคนอื่นก่อนนะคะอย่าเพิ่งเอาพี่สองเนาะ เล็บคือเล็บคืออาวุธปะเล็บคือมีดปะไม่ใช่เนาะ มึงแต่งตัวได้แบบ
ว้าย
ทำไมอะไรทำไมอะไร
ข้างหลังมีคนเคลี้ยงดาบมาเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อพระเจ้าช่วยเธอเห็นตัวมันหรือเปล่า
ไม่เห็นมาผ่ากลางหนูเลย
มาตามฉันมาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้มาเอง ฮึบเออยิงขู่ไปก่อนปึ้ง ว้าว เธอ มีคนตุยตรงนี้ด้วยเธอแยกย้ายกันอย่าอยู่ใกล้กันมากเกินไปโอ๊ยใครผลักฉัน เธอแยกย้ายกันไปหาสิแยกย้ายกันไปหาสิไปหาเร็วๆไหนหลังใคร
ข้างหลัง หลัง
ว้ายเธอเจอตัวแล้วอีแม่ชี
I'm using my rose toy.
Let's get it on bitch เธอ ใครเป็นไม่รู้เลยอ่ะ เฮ้ยซ่า แก มีกระดูกตรงนี้ แกมีกระดูกตรงนี้แกมาดูสิแก มีกระดูกตรงนี้แกดูสิเดินเข้าไปเนี่ย ดูสิแก เอ๊ะ มีผีตรงนี้ ทอทอทอคุณสุมณี คุณสมบัติ คุณสุมันเน คุณสุมาเอซ่า yes คุณสุมาเน แม่ชีหอย เฮ้ย yes ใครหยิบปืนไปอย่านะ อย่า yes เฮ้ยอย่างนี้มันได้ได้หรอใครมันจะไปรู้ล่ะ โห นี่ยังไงล่ะ บ้า คุณสุมณีไปไหนแล้วมาใกล้ๆจ้ะแม่หมูเด้ง ทอข้างล่างมีคนตายเยอะมากเลยฉันกลัวมาก ทอจริงๆนะ จริงๆนะเข้าใจไหม เร็วๆนี้ออกมานี่จะชนะไม่ตานี้เนี่ย ฮะ หนีกันอยู่ได้ yes สหนีกันอยู่ได้ <laughs> อีกคนหนึ่งอยู่ไหนนะ อยู่ไหนวะ
Hi.
เฮ้ยสัน yes yes อยู่ไหนวะอีกคนนึงอยู่ไหนแล้วเร็ว เร็วเร็วอีกคนนึงอุ้ย รอดพ้นไปได้โว้ โถเอ้ยอะมา
พี่สองคะ
ว่า
หนูเนี่ย
เธอว่าไง
อยากว่า
เธอ เธอเธอช่วยด้วยเธอ มันมาแล้วเธอ หมาเป็น
Bye, have a great time.
เฮ้ย ประตูปิดเหรอรัตตาประตูปิดแน่จริงก็ต่อให้สิแน่จริงก็ต่อให้สิอีบ้าฮะ ประตูปิดต่อหน้าต่อตาคุณคุณทำไม อ๋อ ฮะ ฟุบหายตัวหายตัวก่อน ตามมาทางสะดวกเร็วๆปืนอยู่ไหนพับปืนนี่ปืนน่ะปืนอยู่ไหนปืนน่ะ ปืนอยู่ไหน เธอใครเก็บใครเก็บปืนได้เร็วๆ เธอหาปืนไม่เจอ
นี่ใครอยู่นี่ใครอยู่ในมือหนูเนี่ย
ใคร โอเคโอเค เธอ เมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้ใครเห็นบ้างว่ามันเด้งๆอ่ะ เจอตัวแล้วใครอะ
ได้ยินเสียง ฝั่งนี้
ใคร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  เมื่อกี้ปะ ไหนนำไปหน่อยสิเร็วไป ไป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  มีคนพยายามอำพรางคดีอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคนนั้นจะเป็นใครแต่เขาอำพรางคดีกันโว้พวกเธอหรือเปล่าที่เป็นคนทำอ่ะอย่านะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ อย่านะ ใคร เฮ้ยใครอะใคร
เนี่ย
ใครอะ
เฮ้ยนี่เปล่า
ใครล่ะวะ ว้ายอีแก
ศูนย์ ห้า ติดต่อห้องจ่ายยาหมายเลขแปดค่ะ
เธอใครอยู่โรงพยาบาลคะ
ใครอยู่โรงพยาบาลรัฐรัฐบาลคะไปติดต่อยาก่อนนะคะใครเชิญรับยาช่องสองเนาะ
ว้าย
ใครใครใคร
เฮ้ยเขาฆ่ากันตรงไหนอ่ะ
ใครใครใคร
แม่หนูเจอคนตาย หนูเจอคนตาย
ไปรับยาก่อนหนู อาจารย์อาจารย์อาจารย์ตกใจอะไรแก อย่านะฉันรู้ฉันรู้ อย่าเด้อ อีข้าวโพดเป็นค่ะไอ้นี่วู ไปรับยาช่องสองเนาะ ฉันมาแล้วเธอฉันเห็นคนถือมีดตรงนั้นน่ะ จ้าเย้ สะเพเนี่ยฮะ อืม พอฉันเห็นคนถือมีดตรงนั่นจริงๆเฮ้ย เล็บมึงยาวนักเหรออืม สะใจเวอร์ พอ พอมีคนเป็นตรงนั้นจริงๆนะพอ พอไปดูตรงนั้นนะเออกระดูกเห็นปะ เห็นกระดูกปะ yes yes โอ้โหไม่ทันวะเธอเฮ้ยอีนายอำเภอโรคจิต อีนายอำเภอนายอำเภอเหรอฮะนางโป๊ปเอ็กโซซิสเหรอ มึงยากจริงๆยาก สักทีดูสิวะ มานี่แม่หัวแดงจะไปไหนละจ๊ะแหม จะไปเอาปืนเหรอคะ ฉันมาแล้ว yes ยาย แกรอดพ้นไม่ได้ไงฮะ yes อืมหืมมีมันมาจุกซะด้วย จุกซะด้วยเหรอจุกซะด้วยเหรอ มานี่มาแม่หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อยไปก่อนหนึ่งศพไปกับ ป๊อปอือหือ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ yes yes อีกแค่คนเดียวเท่านั้นสินะจะไปไหนคะ อืม โอ้ และนี่คือพลังแห่งดอกไม้ที่ไม่มีใครกล้าเด็ดจากผู้เล่นธรรมดาสู่ตัวแม่สายพิฆาตใครมองว่าดอกไม้ไม่อันตราย ต้องลองไปโดนมีดของเราก่อนค่ะถ้าชอบความสวยเชือดแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วเม้นบอกกันด้วยนะคะว่าอยากจะให้สองเล่นแมปอะไรบ้างไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ